เมื่อคืนเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่านะครับก็บุกไปเยือนทาง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนของเดนมาร์กที่พาร์เคนสเตเดียมแล้วก็เรียกว่าใช้คำว่าไล่ทุบเจ้าถิ่นได้เลยนะ
ค่ะ
สามหนึ่ง
อืม
โดยที่ถ้าว่าด้วยโอกาสมันมันมีสิทธิ์ขาดได้มากกว่านั้นน่ะ
ครับ
แต่ว่าเก็บ
นะ
clean sheet ไม่ได้นะ
ไม่ได้ก็ไปพลาดเองคือยิงก่อนแล้วก็ไปโดนเจ้าบ้านตีเสมอตีเสมอก็คือความผิดพลาดของของตัวเองนี่แหละเอ
อืม
ของเอเดซอนออกบอลไม่ดีนะฮะ
เดซอนใช่ ออกบอลไม่ดีแล้วก็นำ สองหนึ่ง แล้วแล้วอยู่ตรงนั้นตั้งนานนะ
ครับ
คือทำท่าว่าจะจบ สองหนึ่ง อยู่แล้วถ้าจบ สองหนึ่ง นี่เครียดเหมือนกันนะแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะแต่ว่าสุดท้ายก็มาได้ลูกจ่ายของเควินเดอบรอยน์เนี่ยให้กับโฟเดนใช่ไหม
ใช่โฟเดนยิงปิดท้ายนะครับ
ยิงปิดท้าย เดอบรอยน์จ่ายมันมีตาหลังเลยยิงหนึ่งจ่ายสอง
ประตูที่สองเป็นเบร์นาโดซึ่งคนที่จ่ายก็เดอบรอยน์เหมือนกันนะฮะจ่าย
ใช่เหมือนปั๊มบอลกัน
สุดๆเลยอะเดอะบอยอะ
โอ้โห เดอบรอยน์นี่เขาต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับบางจังหวะที่ไม่คิดว่าจะจ่ายได้เขาก็จ่ายได้
เออจ่ายได้
ช่องมันแคบนิดเดียวอ่ะ
เขาเขาคิดได้คือคือพี่ชี่ว่านะ ความมหัศจรรย์ของเดอะบอยอย่างแรกเลย คือเขาคิดได้ยังไงว่าเขาจะจ่ายไปตรงนู้น อย่างที่พี่กุยกับพี่ต่อวันนั้นที่เราคุยกันที่พี่กุยบอกว่า
อืม
อืม
พอเราอยู่ในสนามอ่ะมันแบบมันเป็นมุมที่มันไม่เหมือนคนดูอยู่ข้างบนใช่ไหมคือเขาคิดได้พี่ชี่ว่ามันก็อ่ะสุดยอดแล้วนะแต่
อ่าอ่า อืมอืม
อืม
ที่มันสุดยอดกว่าคือคิดแล้วทำได้อย่างที่ว่าเลย
อืม เออเออน้ำหนักพวกนี้มัน
อืม
แทบจะเหมือนแบบอ่ะแค่ฉันคิดแล้วเอาก็เอาบอลไปวางตรงนั้น
ก็ เออก็
ทำได้ยังไงอ่ะ
ไม่มีเบี้ยวอ่ะตั้งใจว่าจะวางไปที่เนี่ยจุดนั้นน่ะ
อืม
สิบห้าเมตรข้างหน้าเนี่ยเขาก็วางไปที่จุดนั้นได้จริงๆนี่คือคุณภาพในการผ่านบอลคือคุณภาพของนักเตะระดับโลกอ่ะ
อืม มันเป๊ะทั้งทิศทางทั้งน้ำหนักและทั้ง speed บอลนะฮะ
เออ ใช่
คือถ้าหากว่าทิศทางน้ำหนักเป๊ะแต่ว่า speed บอลไม่ได้เนี่ยคู่แข่งก็จะแย่งไปได้
ไม่ได้ก็ไม่ถึง จริง จริงหรือว่าแรงเกินไปเพื่อให้หลุดการประกบของคู่ต่อสู้แต่แรงเกินไปเพื่อเล่นไม่ได้ก็มี
ค่ะ
อืม
คือแต่ว่าเดอบรอยน์เนี่ยบอลเขาคุณภาพจริงนะครับแล้วเมื่อคืนเนี่ยผมไม่ได้ดูเต็มเกมนะผมมาดูไฮไลท์
อืม
นะครับคุณต่อเนี่ยดูเต็มเกม
อืม
ก็ก็เดอบรอยน์มีส่วนทั้งสามประตู
ใช่
ถูกไหมแล้วก็ประตูคือด้วยคุณภาพคือไม่ไม่ใช่เดอบรอยน์อยู่คนเดียวไงแมนซิตี้เนี่ยแบร์นาโดดูลูกที่สองที่เขายิงอ่ะ
โหยิงแบบดีดเล่นทางเลยนะ
ยิงแบบ คือดีด
อืม
มันเขาเรียกว่าใช้ไม่ต้องใช้จังหวะที่มันเยินเยอะเกินไป
ครับ
เลือกจังหวะที่ถูกต้องเขาหลุดเข้าไปในเขตโทษด้านขวาประตูออกมาแล้วโดยเหลี่ยมเนี่ยมันต้องยิงด้วยขวา
ครับ
ปาดเข้าเสาสองถูกไหมแต่ว่าถ้ามันรอให้เท้าเท้าเท้าขวาเนี่ยเขาจะช้าไปก้าวหนึ่ง
ค่ะ
อืม
เขาจิ้มซ้ายเขาจิ้มเท้าซ้ายเลยใช่ไหมไม่ใช่จิ้มเนี่ยมันเชิงว่าดีดจากดีดดีดด้วยข้างเท้าด้านนอกอ่ะ
ครับ ดีดอะ ใช่
เท้าซ้ายเข้าไปเลยคือมันก็เป็นการทำประตูที่เหนือชั้นนะนะ
ฮะ
โอ้ส่วนโฟเดนก็ยิงฝังลูกสุดท้ายด้วยการจ่ายให้แบบหลุดๆเลยของเดอบรอยน์ตบคืนมา
ใช่
อืม
โอ้ก็
ตอนที่ยิงได้เขาจะทำท่านี้นะทำท่าแบบยิงปืนขึ้นไป
เหรอเออโฟเดนใช่ไหม
<laughs> เออโฟเดนใช่
อ่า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 นะครับ
ก็โหโฟเดนนี่กำลังแรงก่อนหน้านี้เพิ่งแฮตทริกมาใช่
ใช่
ใช่
ไหมอืม
โฟเดนนี่ก็เป็นเรียกว่าการ ค้นพบของแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันก็แล้วก็ต้องชื่นชมเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะให้โอกาส
อืม
แล้ว
เด็กจาก
นะฮะ
แล้วพอพูดถึงโฟเดนหนูจะคิดถึงใครรู้ป่ะ
สโมสร ใช่
เมสันกรีนวูด
อ๋อลักษณะเดียวกัน
เพราะเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมาอยู่ตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยจำจำมันมันจะมีเรื่องที่เหมือนที่โรงแรมอะตอนนั้นก็ทั้งโฟเดนทั้งกรีนวูดทั้งคู่นะ
อืม อืม อืม
ก็
อ๋อเออ
คือ
เออ
เออเออเออตอนนั้นยังเด็กอยู่
ยังยังเป็นเด็กอยู่
อืม
ยังวัยอยู่ในวัยคะนองนะฮะแต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ผ่านเรื่องร้ายๆมาโดยเฉพาะกรีนวูดก็ผ่านเรื่องร้ายๆมาบทเรียนมันก็
อืม เออ อืม
เห็นเห็นเขาว่าล่าสุดเหมือนมีแฟน
สั่งสอนให้ให้คน เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอ่ะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะตามไปหากรีนวูดที่สเปนด้วยนะเหมือนแบบตามไปไปเชียร์
แบบดีๆใช่ไหม
แบบดีๆแล้ว
อ่า
แล้วแล้วที่เขาสังเกตคือมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายคือก็เลยกลายเป็นว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะกระแสเรื่องกรีนวูดน่าจะเบาบางลงหรือเปล่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะกลับมาสวมเสื้อปีศาจแดงอะไรแบบเนี้ย
อ่า และยอมรับเปิด อืมอืมอืม อืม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  นะ
อืม
อ่ะก็ให้เวลาเยียวยาไปนะครับทีนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอ่านำก่อนจากเดอบรอยน์นี่แหละสิบนาทีก็นำแล้วเป็นจังหวะ
ครับ
โฟเดนไหลให้ในเขตโทษด้านขวาแล้วเขาก็ยิงเรียดเข้าเสาไกลเลย
คือลองสังเกตเดอบรอยยิงเนี่ยเขาจะไม่เน้นแรงนะ
เออเน้นทาง
ค่ะ
เขาเน้นทาง
ทิศทาง
เออ
และมีคุณภาพด้วย
ใช่ใช่
อืม
นะครับแล้วก็ทุกอย่างคุมได้หมดโอกาสได้ประตูที่สองมีหลายครั้งแต่ทำไม่ได้ไปโดนตีเสมอ
อืม
จังหวะง่ายๆเลยเพราะว่าเอเดซอนให้จ่ายเปิดออกบอลไม่ดี
ครับ
นะครับทิศทางไม่ดีโดนแย่งแล้วก็ จังหวะแรกเนี่ยบล็อกไว้ได้แต่ว่าโดนซ้ำ
อืม
ตีเสมอหนึ่งหนึ่งแต่ว่าเนี่ยแมนซิตี้ก็สุดท้ายแล้วคุณภาพของเขาก็ทำได้ประตู สองหนึ่ง จากแบร์นาโดซิลวาประตู สามหนึ่ง จากโฟเดนส่วนประตูของฮาลันเนี่ยไม่มีนะมีแต่
ค่ะ
ครับ
ลูกคอคือลูกเนี้ยพิชชี่ ดูเขากระโดดดิ เห็นเห็นศีรษะของคู่ต่อสู้ไหมขอขอย้อนดูนิดนึง
เขาเขาเขาคล้าย เขาคล้ายๆเอ่อสลาตันเหมือนกันนะหนูว่า
เออใช่ใช่มัน
อืม
แบบ
ผาดโผนดูดิ
ท่าทางอะไรต่างๆในการยิงประตูของเขาอะ
นี่คือกระโดดสูงมากนะคือพี่ดูภาพช้าเนี่ยลูกเนี้ยมันสูงจริงๆเนี่ยพี่ชิมันกี่เมตรเนี่ยมันสองเมตรกว่านะเนี่ย
ก็ ก็พอๆกับการฟาดตะกร้อของนักตะกร้อไทย
เออ
เออซันแบ็ก
นะฮะพอๆกันนะฮะแต่ว่า
อืมซันแบ็กซันแบ็กมันอีกแบบหนึ่งอ่าอ่า
อ๋อซันแบ็กมันอีกแบบหนึ่งเออ
แต่ว่าในเกมฟุตบอลนะการจะทำแบบนี้มันยากกว่าเพราะว่ามันไม่มีใครชงให้ไงพี่กุยเอาพี่ชี่ถูกไหม
เออเออเออใช่
อืม
แล้วเนี่ยโอ้โหนี่เขาลอยตัวสูงมากจริงๆนะฟาดแล้วมงไม่ง่ายกว่าเหรอ
ครับ มันน่าจะย้อนหลังมา
เออมันมันจังหวะต้อง step นี้มันต้องฟาดละ
เออมันใช่
ลูกนี้โดนหน้าแข้งนิดเดียวนะแต่ก็ยังเป็น <laughs> คือถ้าเราเป็นกองหลังแล้วเราเจอกองหน้าแบบฮาลัน มันไม่ไหวนะพี่ชี่คือแบบ
ก็ต้องสองตัวช่วยกันซ้อนไง
มันใหญ่แล้วมันขยันมันพุ่งเข้าหาบอลคือมัน
อืม
แล้วมันไม่ใช่แค่ฮาแลนด์คนเดียวไงคือจะมาพะวงฮาแลนด์อย่างเดียวก็ได้ฟิลโฟเดนก็พร้อมจะมาอาวาเลสก็พร้อมจะ
เออ เออแลบมาอืม
ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
อืม
อืม
ก็ใครก็ได้หยุดแมนซิตี้ให้ที
<laughs> ดูแล้ว
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนลีกไปเลยแต่ว่าพรีเมียร์ลีกก็แบ่งๆกันหน่อย
เออ
อืม
หยุดให้หมดเลยได้ไหม
<laughs>
ก็ถ้าไปในทีอ่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ฝากหน่อย
อ่า
ฝากอ่าเรอัลมาดริดฝากบาเยิร์นมิวนิก
จริง
เออ
อืม
โอ้ยแต่ก็พูดยากอีกนะพี่พี่ต่อเรา
ทำไม
ครับ
อาจจะต้องไปลุ้นค่าสัมประสิทธิ์เขานะ
ใช่นะฮะ
เอองั้นงั้นพี่เชียร์พี่เชียร์บาเยิร์นไอ้ไม่ใช่เชียร์ซิตี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอะแต่ว่าใน
อืมอืมอ่า
เออ
พรีเมียร์ลีกอังกฤษบอกตรงนี้ว่าเชียร์อาร์เซนอล
อ๋อ
ครับคือแมนซิตี้เนี่ยใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะจริงๆอ่ะใครก็ได้หยุดทีเนี่ยไม่ไม่ต้องใครก็ได้หรอกลิเวอร์พูลเนี่ยแหละจะต้องหยุดให้ได้ต้องพึ่งตัวเอง
เออ
ถูกไหมอ่ะถ้าชนะแอนฟิลด์นะสถานการณ์ก็เปลี่ยนเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ลิเวอร์พูลถ้าชนะรวดทุกเกมก็จะเป็นแชมป์แค่นั้นเองนะครับก็จริงๆก็อยู่ในมือตัวเองนั่นแหละนะ
อืม ใช่ อืม
อ่าทีนี้ เอ่อเมื่อสักครู่ที่พี่ชีพมีพูดถึงค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยก็ก็โยงนิดนึงนะครับเผื่อใครที่อาจจะแบบ
ครับ
ยังยังยังไม่เข้าใจอยู่ก็คือในฤดูกาลหน้าเนี่ยพรีเมียร์ลีกเออแชมเปี้ยนส์ลีกเขาก็จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนระบบเป็นแบบ
ค่ะ เล่นแบบลีก
อ่า เล่นแบบลีกสามสิบหกทีมแต่ว่าสามสิบหกทีมไม่ได้เจอแบบพบกันหมดนะ
ค่ะ
ใช่
อ่าแต่ละที่เขาจะมีแบ่งเป็นสี่โถเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า
อืม
ตารางเนี่ยเป็นตารางรวดเดียวเลยสามสิบหกทีมแล้วก็แต่ละทีมจะเตะแปดนัด
แปดนัดใช่
อ่าแปดนัดนะครับก็จะเจอคู่แข่งที่มันคละเคล้ากันไป
ใช่
อ่ากระจายแต่ไม่ได้เจอครบทุกทีมนะครับแล้วก็อ่าโควต้าเนี่ยลีกใหญ่มันยังสี่
อืม
สี่ สี่ สี่ทีมเหมือนเดิมแล้วก็จะมีแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกแชมป์ยูโรปาลีกจะได้สิทธิ์ไปเล่น
อืม ครับ
แล้วเขาจะมีโควต้าพิเศษให้อีกสองที่
ค่ะ
ครับ
สองที่เนี้ยก็คือให้ทีมจาก อะไรนะลีกที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงที่สุดในฤดูกาลนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ในฤดูกาลนี้นะเฉพาะฤดูกาลนี้นะซึ่งเวลาเนี้ยนับแบบ
อืม
real time เนี่ย ลีกอังกฤษอยู่อันดับสาม
ครับ
นะครับเอ่อถ้าจำไม่ผิดคือเยอรมันกับอิตาลีอยู่สองอันดับแรกเพราะนั้นโควต้าพิเศษเนี่ยตอนนี้ถ้าจบตรงนี้มันเป็นของเยอรมันกับอิตาลี
อืม
หนึ่งต้องเป็นของเยอรมันหรืออิตาลีอันดับหนึ่งก็ต้องเป็นอ๋อเขาให้สอง
ครับ อืม
อ่ะให้ให้สองทีม
มันไม่มันไม่เกี่ยวกับแชมป์ยูโรป้าใช่ไหมสมมติ
แยกแยกกัน
อ่ะไม่ถ้าสมมติว่าเอาถ้าคิดอันนี้ถามเผื่อ
อืมอืม
แฟนๆถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์ยูโรป้าแล้วลิเวอร์พูลติด top อ่ะต้องลิเวอร์พูล
ไม่ไม่ติด top ไฟว์
ต้องไม่ติด top ถูกไหม
อ่าต้องไม่ติดคือตอนเนี้ย เท่าที่พี่เช็คเนี่ยมันจะมีโอกาสไปได้ทั้งหมดเนี่ยนะสี่โควต้าเดิมแล้วแล้วก็แชมป์สอง สองถ้วยสองรายการยูโรป้ากับแชมเปี้ยนลีก
อืม
แล้วก็อันดับพิเศษเนี่ยมันมีสิทธิ์ไปได้ถึงเจ็ดแต่ตอนนี้พี่ยังไม่แน่ใจยังหาไม่เจอว่ามันจะเกินไปถึงเจ็ดได้เหรอมันไม่น่าไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ว่า
ก็คือต้องให้สองทีมที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกไม่ติด top ไม่ติด top
นั่นน่ะมันจะเป็นเจ็ด
อ่
อ่า
อืม
า
แต่ว่าแต่ว่าจะเป็นแบบนั้นไหมเนี่ยตอนเนี้ยพยายามหาอยู่มันยังไม่เจอนะ
คือนี่คือตามทฤษฎีว่างั้นเถอะ
ครับ
ตอนที่ดีมันไปได้ถึงเจ็ดถูกไหมก็คือสี่อันดับแรกแชมป์ยุโรปกับแชมป์ยูโรปาลีกไม่ได้ไม่ติดสี่อันดับแรก แล้วก็ได้โควต้าพิเศษอีกทีมหนึ่งอะไรเงี้
ใช่
ค่ะ
ยนะแต่เนี้ยโอเคเอา top top four เนี่ยให้ได้ก่อนแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ค่อยมาลุ้นกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
นะอ่ะทีนี้นั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งหลังเกมนะครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่า ก็ชมเดอบรอยน์นะว่าสำคัญมากๆเลยตั้งแต่หายเจ็บกลับมาแล้วก็มีบทบาทกับทีมโดยตลอดแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของนักเตะอย่างเดอบรอยน์นะครับแล้วก็บอกว่าเป็นเกมที่เล่นยากเหมือนกันนะไปโดนตีเสมอได้เนี่ยแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ย
อืม ครับ
เจ้าบ้านทางโคเปนเฮเกนก็เน้นเกมรัดกุมอีกเล่นแนวรับห้าคนเลย
อืม
ก็พื้นที่ก็จะมียิ่งมีน้อยแต่ว่าสุดท้ายก็ลูกทีมก็ทำได้นะครับส่วนเดอบรอยน์เนี่ยโล่งเลยนะเขาก็บอกว่าเกมนี้มันยากนะเราเคยมาเล่นที่นี่แล้วสองครั้งเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
บรรยากาศมันมันกดดันเอ่อแล้วก็นักเตะเจ้าบ้านก็สู้เต็มที่อ่ะ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เราต้องให้เครดิตต้องเคารพพวกเขาเพราะนั้นนักเตะแมนซิตี้ลงสนามไปเล่นเนี่ยไม่มีประมาทนะครับเริ่มต้นได้ดีแล้วก็พลาดแค่ครั้งเดียวแล้วโดนลงโทษแต่ในภาพรวมเราเล่นได้ดีจริงๆอันนี้เดอบรอยน์พูดนะครับเล่นได้ดีมากครึ่งหลังก็มีโอกาสยิงเยอะมากแล้วก็โชคดีที่เราได้ประตูที่สามจริงๆ
ครับ อืม
สำคัญนะประตูเนี้ย สองหนึ่ง กับ สามหนึ่ง นี่ความกดดันนี่คนละคนละเรื่องเลยนะก็ตัวเขาเองส่วนตัวผมเองก็พยายามที่จะเล่นให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็สนุกกับผลงานของตัวเองก็ไม่ได้เล่นมาหลายเดือนน่ะนะก็หายเจ็บกลับมาละนะครับหวังว่าจะได้ลงสนามแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องแลกมาด้วยการบาดเจ็บนะชัยชนะเกมนี้แจ็คกรีลิชลงสนามตัวจริงใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทียี่สิบเอ็ดเลยนะครับเจ็บตั้งแต่นาทีที่แปดอ่ะแล้วก็เปลี่ยนตัวออกนาทียี่สิบเอ็ด
อืม แจ็คกิลลิชบอกโอ้ยอุตส่าห์จะได้ลงสนามทั้งทีช่วงหลังโอกาสลงสนามก็ไม่ใช่ว่ามีบ่อยแล้วเจ็บแบบนี้กว่าจะ
เออ โอ้เครื่องหลังหลุด นั่นเลยดิ
เรียกความฟิตกลับมายิ่งแย่เลยนะพี่แจ็ค
อืม ใช่ <laughs> พี่แจ็คพี่แจ็คของผม
เออ
คือตอนนี้ก็ กองหน้าทางซ้ายมันเป็นเชลมิโดกูใช่ไหม
ใช่ก็สลับกันเล่นนะฮะตอนนี้นะฮะแล้วมีบางแมตช์เนี่ยโฟเดนก็ไปเล่นด้วย
อ่า อืมนะครับ
นะครับ อืม
แล้วก็ อีกคนหนึ่งที่เจ็บเนี่ยคือเบร์นาโดซิลวานะถูกเปลี่ยนตัวออกเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ ไม่ได้เจ็บมาก
ครับ
อ่านาทีเจ็ดสิบแปดเหมือนจะมีอาการเจ็บข้อเท้าก็เปลี่ยนตัวออกก่อนนะ
อืมนะฮะ ซิตี้ก็ชนะไป สามหนึ่ง นะโอกาสเข้ารอบก็สูงเลยทีเดียวนะจะได้กลับมาเล่นในบ้านในเกมที่สองนะครับอีกสามสัปดาห์ข้างหน้านะ
ค่ะ โอ้โหแล้วคราวนี้ซิตี้ยิ้มไงเพราะเดี๋ยวเขาจะได้เตรียมความพร้อมเต็มที่ก่อนเจอลิเวอร์พูลเขา
ใช่
เออ
มีเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก่อนแล้วก็คั่นกลางสัปดาห์ด้วยการเจอกับโคเปนเฮเกนในบ้านของตัวเองแล้วก็
ครับ อ่า
โอ้
เจอลิเวอร์พูล
เตะกับแมนยูเต็ดกับลิเวอร์พูลติดกันเลยเหรอโอ้
ใช่ค่ะ
ใช่
โหเอ้ยนี่เป็นโอกาสของลิเวอร์พูลแล้วเนี่ย
เออก็มีโอกาสนะฮะ
เอออ่าไม่ต้องบดกับแมนยูหนักอืม
นอกจากนี้เนี่ย นะยังมีอีกคู่หนึ่งที่เตะเมื่อคืนนะฮะก็คือเรอัลมาดริดเนี่ยบุกไปเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ
อืม
ซึ่งก็ได้ประตูชัยจากบราฮิมดีแอสนะครับ
ครับ
บราฮิมดีแอสเนี่ยลงแทนที่จูดเบลลิงแฮมที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมล่าสุดนะแล้วก็เจ้าตัวก็ทำให้แฟนบอลของทีมราชาชุดขาวไม่ผิดหวังนะครับยิงปั่นโค้งเข้าไปจริงๆแล้วเมื่อคืนเนี่ย
ใช่ โอ้โหหลบสามอ่ะนะ
ไลป์ซิกมีโอกาสเยอะมากนะแต่ว่าติด
ใช่
อันเดรลูนินนายทวารของเรอัลมาดริดนะหลายคนมองว่าเฮ้ยกูตัวหายเจ็บกลับมาเนี่ยเผลอๆเนี่ยเบียดแย่งตำแหน่งจากลูนินไม่ได้นะเมื่อคืนเนี่ยเซฟเป็นพลวัน
เออ เออ ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีจังหวะที่หลายคนสงสัยว่าสามนาทีแรกเนี่ยนะครับ ไลป์ซิกส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายมาแล้วจากลูกโหม่งของเบนจามินเซสโก้นะแต่ว่า
อืม
ผู้ตัดสินจับล้ำหน้า
เออ
เนี่ยมีคอมเมนต์เข้ามาถามเหมือนกันว่าทำไมลูกนั้นของเชสโก้ถึงไม่ได้ประตู
ลูกนั้นพี่ ใช่พี่ก็ดูแล้วสงสัยว่าทำไมไม่ได้
คือ
ไป
ตำแหน่งของเซสโก้นั้นไม่ล้ำก็จริงนะแต่ว่า
เพื่อนเขาเหรอ
คนที่ล้ำก็คือเบนจามินเฮนริชนะครับ
อืม
ยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าและไปรบกวนการเล่นของผู้รักษาประตูของอาเบไลป์ซิกก็คือกุลชี
อ่า อ่า รุ่นอ่า อ่า
นะฮะดังนั้นเนี่ยลูกดังกล่าวเนี่ยจึงถูกจับให้เป็นลูกล้ำหน้า
อ่า ค่ะ
เหมือนเขาอยู่ด้านหลังประตูด้วยไม่ใช่เหรอแต่เขามองว่าเออ
นะครับ ใช่อยู่ด้านหลังไปไปผลักไปไปขวางในทำนองเนี้ยนะฮะ
มีส่วนกับผู้ประตูใช่ไม่
มีส่วนกับการเล่นเออ
ไอไอมีส่วนนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องไปบังทิศทางบอลอย่างเดียว
อืม
ใช่
อันนี้เขาอยู่หลังบอลนะไม่ได้ไปบังทิศทางบอล
ใช่ใช่ใช่
แต่แต่อยู่หลังหลังประตูอะ
อืม
แต่ว่าเหมือนกับลักษณะอาจจะมีดันมี
มีจังหวะ สกัดกัน
อะไรแบบเนี้ย
ปะทะกันเบา
ใช่
โอ้แต่พี่ก็มองว่ามันก็แหม
คือ
ถ้าให้ก็ไม่แปลกแต่ไม่ให้ก็เข้าใจได้เ
อืม
ๆอ่า
ออว่าเขามองว่าเหลี่ยมเนี้ยรบกวนผู้รักษาประตูอืม
อืมอืม ครับคือใครได้สงสัยว่าภาพเป็นยังไงก็รบกวนไปดูไฮไลท์ของบีอินก็แล้วกันนะฮะคือเราไม่สามารถที่เอาไฮไลท์มาออกอากาศในในรายการนี้ได้เนาะเออนะฮะ
ได้ อืม เออ ผู้รักษาประตูโดนดุนหลังอยู่อ่ะ
ใช่
ง่ายๆแค่นี้ประมาณนั้นนะครับอืม
อืมนะฮะ
ก็พอเข้าใจได้นะแต่ว่าพี่ดูตอนแรกเนี่ยดูจากภาพช้า
ครับ
มันก็น่าเป็นประตูอ่ะแต่ว่า
คือ อืม
ผู้ตัดสินถ้าเกิดว่าเขามีทิศทางในการตัดสินมีเหตุผลอธิบายอ่ะพี่ว่าแฟนบอลก็ก็ยอมพอพร้อมจะทำความเข้าใจนะเออเหตุผลอาจจะหนักจะเบาอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะก็เท่ากับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เรอัลมาดริด
อืม ครับ ครับ
ชนะทั้งคู่
ใช่นะฮะ
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา